กราบสวัสดีทุกท่านแฟนเพจ ของศักดินาเสื้อแดง วันนี้ก็ วันพฤหัสบดีวันที่ สิบเก้า นะครับสิงหาคม วันนี้ก็ขอรบกวนพี่น้องประชาชน สัก ยี่สิบ นาทีนะครับ เพื่อบรรยาย เกี่ยวกับม็อบเกี่ยวกับการเป็นอยู่อะไรจิปาถะ เป็นเรื่องที่ควรจะรับรู้นะครับ ก่อนอื่น ผมขอแจ้งให้พี่น้องประชาชนให้รับทราบว่า ผมจะทำ ช่องของผมเองจาก YouTube ต้องมีพี่น้องประชาชนกด ไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับหลังจากผมเอาคลิปที่ผมบรรยายนี้ลงไปใน YouTube ท่านก็เข้าไปชมได้นะครับแล้วกดกระดิ่งเป็นการเตือนว่าผมได้ส่งคลิปใหม่ๆอะไรเข้าไปเพื่อให้ท่านจะได้ติดตามท่านก็ช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะได้มีคนเข้ามาดู รวมแล้วให้ได้ หนึ่งพัน คนขึ้นไป ผมจึงได้รับสิทธิ์ในการ ไลฟ์สดทาง YouTube ในลักษณะนั้นเหมือนของกระเทยแม่ลูกอ่อน ที่ผมทำคลิปของผมเองไม่ใช่ว่าขัดแย้งอะไรกับกระเทยแม่ลูกอ่อนเพราะผมเป็นนักรบนักสู้นะครับแต่กระเทยแม่ลูกอ่อนนั้นเป็นนักบุญผมจึงไม่อยากให้กระเทยแม่ลูกอ่อนมาต้องคดีกับผมนะครับผมจึงเรียนมาให้ พี่น้องประชาชนได้รับทราบว่าที่ทำช่อง มีความหมายเป็นเช่นนั้นนะครับ อีกประการหนึ่ง แฟนเพจบางท่านที่ชมผมจากกระเทยแม่ลูกอ่อน มีอยู่ ท่านหนึ่งรุ่นพี่ผมนี่แหละด้วยความเคารพนะครับผมไม่ได้ต่อว่าพี่แต่ผมอธิบาย ให้พี่ฟังนะครับ ผมก็น้อมรับที่พี่มีน้ำใจให้ผมเมื่อครั้งผมอขอรับบริจาคค่าเทอมลูกสาวผมท่านเองก็ได้ช่วยผมมายี่สิบเก้าบาทนะครับแล้วก็หลังจากนั้นมาผมก็ตอบแทนของท่านนั้นเต็มอัตราตามที่ท่าน จำเป็นที่จะใช้แต่ละครั้งแต่ละครั้งที่เท่าที่ผมมีและเท่าที่ผมช่วยท่านได้นะครับแต่ที่ผมคาใจอยู่เรื่องหนึ่งผมขอ ตำหนิท่านนิดนึงว่า กรณีตีสามไม่สมควรโทรหาผม เพราะผมเวลาผมทำงานผมอยากใช้สมาธิในการทำงาน นะครับถ้าท่านเดือดร้อนให้ท่านพิมพ์เข้ามาเลยว่าขอน้องสามร้อย ห้าร้อยอะไรก็ว่าไปพร้อมเบอร์ธนาคารผมมีผมโอนให้เลยนะครับท่านอย่า โทรตอนตีสามเลยเพราะผมทำงานผมต้องมีสมาธิในการทำงาน อีกเรื่องหนึ่งก็คือที่ผมไม่ไม่รับโทรศัพท์ของพี่ผมขอผมขอติพี่เรื่องหนึ่งครั้งสุดท้ายที่พี่โทรเข้ามาหาผมแล้วช่วงนั้นผมหลับอยู่นะครับแล้วพี่ก็เล่าพึงระนาหลายๆเรื่องของพี่ผมไม่อยากรับรู้นะครับสุดท้ายก็ลงสรุปพี่อยากให้ผมช่วยเงินพี่ผมเองบอกว่าผมเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท อ่าไว้ติดคาบัญชีอยู่พี่เองก็บอกว่าเอาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าก็เอาเนี่ยผมขอตำหนิพี่ตรงนี้เท่ากับว่าคนผมจะตายไม่เป็นไรนะครับขอให้พี่ยืนได้เท่ากับว่าพี่นี้ใจแคบมากนะครับใจแคบเกินไปนะครับผมบอกอยู่ว่าผมได้ให้ลูกสาวไปโรงเรียนสองร้อยผมเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าพี่ก็ยังจะเอา ขยันขยอจะเอา ก็ปรากฏผมขอตำหนิพี่ว่าพี่นั้นใจแคบเกินนะครับอย่าอย่าทำแบบนั้นเลยนะฮะเราเป็นมนุษย์ร่วมกัน และอย่างผมเป็นคนตรงไปตรงมามีก็ว่ามีให้ก็ว่าให้นะครับไม่มีผมบอกไม่มีท่านก็ต้องน้อมรับผมด้วยว่าผมไม่มี นะครับ อ่าผมจึงเรียนมาให้ท่านทราบผมไม่ได้โกรธเคืองหรืออะไรพี่นะครับด้วยความเคารพเพียงแต่อธิบายแล้วผมเป็นคนเปิดเผยนะครับ ส่วนเรื่องม็อบวันนี้ก็คงจะมีม็อบเล็กๆทั่วๆไปนะครับที่อนุสาวรีย์นะครับแต่ยังไม่ชัวร์ว่าจุดไหนแน่นอนถามว่ามีไม่มีแน่นอนเพราะที่ว่ามีก็คือ เวลาเหล็กมันร้อนเหล็กมันแดงแล้วเราต้องทุบให้มันงอ ต้องทุบให้มันงอในลักษณะนั้นนะครับต้องทุบให้มันงอ ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบ นะครับส่วนเรื่องที่ม็อบเมื่อวานนี้ก็หลังจากนั้นรู้สึกว่าได้ข่าวว่าน้องม่อนจะถูกดำเนินคดีนะครับถูกดำเนินคดีเมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับไอ้คนจัดน่ะ เขาจัดแบบสันติวิธี นะครับแต่เยาวชน เขาไปร่วมเสร็จแล้ว เวลาว่างเขาก็แห่กันไปยังสามแยกสามแยกดินแดงเป็น สนามยุทธศาสตร์หรือว่าสนามรบของ ระหว่าง เจ้าหน้าที่กับผู้เรียกร้องประชาธิปไตย เมื่อวานนี้ก็ ไม่ไม่มากเท่าไหร่นะครับเมื่อวานนี้ก็เป็นการถ้าพูดภาษาแบบบ้านๆเขาเรียกว่ากวนตีนกันเล่นในลักษณะนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ก็ยิงแก๊สน้ำตาโต้ตอบ นะครับก็ไม่มีปัญหาเท่าไหร่ แต่สำคัญเรื่องรัฐบาลนะครับรัฐบาลนี่ผมก็ ทั้งที่เขาผิดมาตั้งแต่วินาทีแรกที่เขา สั่งซิโนแวคนะครับ แล้วก็ อุปมาอุปไมย หาช่องทางบีบบังคับให้พี่น้องประชาชนต้องฉีดซิโนแวค ทั้งที่ มหาลัยธรรมศาสตร์ การแพทย์ธรรมศาสตร์ศูนย์การแพทย์ธรรมศาสตร์ยังบอกว่าซีโนแวคมันไม่มีการ ต้านทานไวรัสตัวขยายพันธุ์หรือสายพันธุ์ใหม่ นะครับแต่ก็ เห็นว่าวันที่สิบหกที่ผ่านมา สบค หรือศูนย์ ศูนย์บริการควายนะครับศูนย์บริการควายสบคศูนย์บริการควาย นะครับคือควายอยู่ในนั้น นะครับ ควายทั้งนั้นเลยนะครับก็ยังเอางบประมาณปีหกห้า นะครับเพื่อสั่งซื้อซิโนแวคอีกหนึ่งร้อยยี่สิบล้านโดส ผมก็ไม่ทราบว่าพวกนี้มันอวยใครหนึ่งละมันคิดได้ยังไงไงเมื่อพี่น้องประชาชนชาวโลกเขาทิ้งสิงคโปร์ซิโนแวคเขาทิ้งนะครับเขาทิ้งกระจุยกระจายนะครับมันไม่มีความหมายแล้วไปเสียเงินทำไมนะครับอ่าสิบสองล้านโดสมันไม่ใช่น้อยนะครับ ถ้าโดสละบาทก็สิบสองล้านบาทนะครับ สิ่งเหล่านี้จึงพูดได้เลยว่ารัฐบาลนี้คือ อ่า กูได้เงินทอนกูหวังผลประโยชน์แล้วก็อ้างว่าฉีดซิโนแวคกับเซนิก้าไขว้กันในลักษณะนั้น ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับว่า รัฐบาลมันอ้าง รัฐบาลมันบริหารประเทศก็เหมือนผมทำงานเย็บผ้าผมนี่แหละ อ่า ในเมื่อผมซื้ออะไรตัวนี้มีกำไรเยอะ ราคาถูก กำไรเยอะแต่ผมรับราคาสูงอยู่แล้วนะครับแล้วบังเอิญผมเคยใช้อะไรดีๆผมก็มาเปลี่ยนอะไรที่ถูกลง แต่พอเวลาลูกค้าถามมาผมบอกคุณต้องใส่อันนี้ มันมันมีคุณค่าเหมือนกัน มันใช้ได้เหมือนกันในลักษณะนั้นแต่ผลตอบแทนก็คือผมกำไรมากขึ้น แบบเดียวกับรัฐบาลทุกวันนี้ที่ ที่เขาสั่งซิโนแวคเข้ามาเพิ่มอีกสิบสองล้านโดสนี่แหละครับ ทุกวิชาอาชีพมันก็ต้องมีการลงทุน มันก็ต้องมีการเอากำไร แต่เราต้องคำนึงถึง นี่คือชีวิตพี่น้องประชาชนคน หกเจ็ดสิบ ล้านคน ทั้งที่ทุกคนทักท้วงแม้กระทั่งหมอแม้กระทั่งแพทย์ แม้กระทั่งศูนย์วิจัยธรรมศาสตร์ หมอใหญ่นักวิจัยเขายังบอกเลยว่ามันใช้ไม่ได้ผล ควรหยุดสั่งแล้ว แต่พอมีม็อบอะไรขึ้นมาปุ๊บมันกบข่าว มันกบข่าวทันทีอย่างเมื่อก่อนเนี่ย เอ่อเป็นโควิดตายเนี่ยมันจะออกหลังจากเที่ยงคืนมันจะเด้งขึ้นมานะครับทุกคนจะรู้เลยว่าเป็นโควิดวันที่เท่านี้เท่าไหร่เท่าไหร่ เดี๋ยวนี้ไม่ฮะ มันจะมี ข่าวเรื่องม็อบมาแทน มากบเกลื่อน เรื่องคนตาย กี่คนต่อวันติดเชื้อกี่คนต่อวัน ก็แบบเดียวกันนั่นแหละครับพอมีม็อบขึ้นมามันก็หลุดออกไปว่าสั่ง ซีโนแวคอีกสิบสองล้านโดส ต้นปีหกห้า ผมก็ไม่ทราบว่า มันคิดอะไร มันก็สมองหมาปัญญาควายจริงๆนั่นแหละครับ จนไม่รู้จะบรรยายแบบไหน มันเหมือนสมองหมาปัญญาควายในการบริหารประเทศนะครับผมก็แปลกใจสุดๆว่าทำไมทำไมนะครับคือถามตั้งคำถามว่าทำไม เพราะอะไรทำไม ทั้งที่คนบริหาร สบค ศูนย์บริการควาย นะครับศูนย์บริการควาย ในลักษณะนั้นทำไมยังดักดานอยู่ในลักษณะเดิมโดยไม่รู้จักเปลี่ยนแปลงหรือสับเปลี่ยน ความแนวความคิดว่าพี่น้องประชาชนเขาออกไปชุมนุมเขาเรียกร้องประชาธิปไตยเขาเรียกร้องวัคซีนที่ดีมีคุณค่าสำหรับชีวิตเขา แต่ทำไมกลับไม่สนใจ นั่นคือประเด็น นั่นคือคำถามตั้งคำถาม นะครับ ส่วนเรื่องพี่น้องประชาชนที่โดนยิงด้วยกระสุนนะครับกระสุน ยางนะครับแล้วก็บาดเจ็บเยอะหลายคน ครั้งแรกผมก็แนะนำให้ไปแจ้งความนะครับ ทีนี้เช้านี้ก็ได้รับข่าวในทีมงานผมถูกยิงแล้วก็เจ้าหน้าที่ว่าจะนัดมาสอบสวน สุดท้ายเปลี่ยนใจบอกไม่อ่าไม่ไม่ได้สอบสวนแต่ให้ไปร้องทุกข์ นะครับยัง สโมสรตำรวจในลักษณะนั้นนะครับ ผมจึงตีโจทย์ออกมาว่าอ๋อร้อยเวรอายุอย่างมากร้อยตรีร้อยโทร้อยเอก นะครับ หรือพันตรีร้อยเวร ทีนี้ถ้าเกิดรับคดีแบบนี้แล้วจะไปเชิญหัวหน้า ผู้บัญชาการใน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 หมู่นั้นในกลุ่มนั้น ในเหล่านั้นมาสอบสวนเขาก็ไม่สามารถที่จะ กล้าสอบสวนได้ นี่คือระบบกฎหมายไทยที่เจ้าหน้าที่ชั้นผู้น้อยไม่สามารถสอบสวนเจ้าหน้าที่ ชั้น ระดับใหญ่ได้ นี่ ถ้าเป็นผม ผมสอบหมดเพราะหน้าที่นะครับนี่คือตัวกฎหมาย เขาเรียกว่ากฎหมายไทยนี้โดยเฉพาะตำรวจแห่งชาติสำนักงานตำรวจแห่งชาติระบบและใหม่ต้องเปลี่ยนใหม่หมด ในเมื่อเราสูญเสียเวลามาเจ็ดปีกว่าแล้วนะครับโดยการนำของนายประยุทธ์จันทร์โอชา หลังจากได้ประชาธิปไตยแล้วจะต้องเรียกร้องปฏิรูปสถาบันตำรวจ ศาลอัยการ ปฏิรูปหมดทุกสถาบันนะพูดง่ายๆสรุปง่ายๆแบบนั้นแล้วกันนะครับไม่นั้นหมดสิทธิ์ที่จะได้สิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ ความเจริญของประเทศนะครับ ในเมื่อเสียเวลามานานพอในเมื่อทุกคนลำบาก ทุกคน ยากจน ในเมื่อถึงวันเปิดประเทศ หรือได้ประชาธิปไตยแล้วควรจะปฏิรูปทั้งหมดเลย นะครับถึงตอนนั้นผมเองอาจจะเป็นแม่ทัพในการนำเสนอ ในการนำเสนอปฏิรูปตำรวจทหาร อย่างพรรคฝ่ายค้าน หรือองค์กรในองค์กรหนึ่งเพื่อเรียกร้อง นะครับเพื่อเรียกร้องนะครับ ก็หวังว่าวันนั้นคงคงจะได้มีโอกาสเพื่อนำเสนอ ต่อผู้มีอำนาจให้เขาเห็นด้วยเพื่อแก้ไขไม่อย่างนั้นประเทศไทยก็วนกันอยู่นี้นะครับการคอร์รัปชันเอ่ยการมีตั๋วช้างเอ่ยจิปาถะนะครับเป็นการชิงได้ชิงเด่นนะครับเป็นการเห็นแก่ตัวมากกว่าเห็นส่วนรวมโดยเฉพาะข้าราชการประจำในลักษณะนั้นนะครับวันนี้ผมก็ใช้เวลา สิบสี่นาทีสิบห้านาที แล้วผมจะลงคลิป นะครับผมลงไปในคลิปก็พี่น้องประชาชนสามารถเข้าไปโดยการพิมพ์นะครับศักดินาเสื้อแดงแล้วชมคลิปสั้นของผมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วเวลาผมลงคลิปใหม่ มันก็สามารถแจ้งให้ท่านว่าโอ้ผมมีคลิปออกไปแล้วท่านก็กรุณาแค่กดให้ผมเข้าไปชมแต่ละครั้งพอหนึ่งเดือนผ่านไปรวบรวมแล้วได้ถึง หนึ่งพัน คนขึ้นไปผมอาจจะมีสิทธิ์ในการที่จะเปิดช่องของตัวเองเพื่อทำรายการในการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลในการเป็นอยู่ของประเทศในการพี่น้องประชาชนตกทุกข์ได้ยากลำบากอย่างไร นะครับจะได้แจ้งให้ท่านทราบ โดยตรงในลักษณะนั้นวันนี้ก็ขอกราบลาท่านโดยในเวลา สิบห้า นาทีเท่านี้กราบสวัสดีครับ